สวัสดีครับ มาดู tool ปลดล็อกนะครับปลดล็อกอีกตัวหนึ่งนะครับที่ใช้ปลดนะครับ A10 นะครับ A10 นะฮะ ปกติตัว A series นะครับถ้าปลดโดย Chimera หรือว่าพวก dongle ก็จะมีราคาแพงนะครับหรือว่าถ้าปลดอย่าง SAM key นะครับ ในบิวสูงๆนะครับก็อาจจะไม่ support นะครับ หรือถ้าเป็นพวก อีกตัวหนึ่ง นะครับพวก TH UNLOCK อย่างนี้นะครับไอ้พวกนี้จะไม่ support นะครับ นะฮะมาดูนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น U7 นะครับ U7 นะครับ เป็น U7 นะครับเดี๋ยวผมให้ดู นะครับเป็น U7 นะครับ A10 U7 นะครับ เรามาดูกันนะครับตัวนี้ติดล็อก นะครับหลังจากปลดMDM แล้วนะครับก็ติดล็อกนะครับติดล็อก NCK code นะครับ NCK code หรือว่า Network Code นะครับเป็นโค้ดเครือข่ายนะครับ มาดูนะครับจะปลดนะครับ ขั้นตอนนะครับก็เหมือน กับการใช้นะครับ tool ตัวอื่นในการปลดนะครับสิ่งแรกเลยนะครับก็คือเปิดนะครับเปิด USB ก่อนนะครับ debug นะครับนักพัฒนานะครับ เปิด USB ก่อนนะครับ นะฮะจากนั้น นะครับก็เปิดพอร์ตนะครับ ดาว sharp 0808 sharp นะครับ modem port นะครับ คลิกตัวล่างสุดนะครับตัวนี้นะฮะตัวนี้มีสติกเกอร์บังนะครับ DM บวก ACM บวก ADB แล้วก็โอเคนะครับ นะฮะหลังจากนั้นนะครับ เรามาเสียบสายดูนะครับ มาเสียบสายดู นะครับเสียบสายดูนะครับ ก็มาดูตรงนี้ก่อนนะครับที่ Device Manager ก่อนนะครับ มันต้องเจอพอร์ตก็คือ 1 ADB ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ2นะครับ Samsung Mobile Serial Port นะครับ3นะครับ Samsung Modem นะครับ USB Modem นะครับ จะเจอ3พอร์ตนี้นะครับอันนี้คือการ เชื่อมต่อ driver ที่สมบูรณ์แล้วนะครับคือ <coughs> ถ้าไม่สมบูรณ์มันจะเป็นแบบนี้นะครับแต่นี้ของผมเป็นอันนี้ไอตัว smart card นะครับไม่ต้องสนใจนะครับ ถ้าเป็นอย่าง Samsung ขึ้นเราก็ต้องลง driver ใหม่นะครับ นะฮะตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับชื่อว่า TH UNLOCK นะครับเป็นของไทยนะครับ นะฮะตัวนี้เราก็มี จำหน่ายในกลุ่มนะครับ มีจำหน่ายในกลุ่มนะครับ นะฮะเห็นไหมครับ มันสามารถปลดนะครับ J4 J6 นะครับ แล้วก็ตัว A10 ได้นะครับมาลองดูกันนะครับผมล็อกเองก่อน นะครับ นะฮะตอนนี้ผมเหลืออยู่18เครดิตนะครับ กด unlock ดูนะครับ นะฮะตรงนี้เรามาดูที่หน้าจอนะครับ ถ้ามันให้ตอบ ให้มันกดถ้าให้กด การเชื่อมต่อนะครับก็ให้ยอมรับนะครับ ตรงนี้โอเคมันไม่ให้กดละเพราะว่าผมเคยยอมรับไปหนึ่งครั้งละ นะครับ ปกติตอนมันจะ connect ADB นะครับมันจะขึ้นนะครับแล้วก็ติ๊ก ถูกแล้วก็โอเคก่อนนะครับอันนี้ก็รออย่างเดียวเลยครับ นะฮะดูนะครับ เป็น U7 นะครับเป็น U7 นะครับ Android 9 นะครับระบบนะครับ Serial Code เป็น AIS นะครับดูนะครับ เรียบร้อยครับ Network Code นะครับตรงนี้นะครับ มันจะใช้โค้ดนี้นะครับจะเห็นว่าหลายๆเครื่องจะใช้โค้ดที่มัน เป็นแบบนี้หมดนะครับก็คือ 0 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ หลายๆเครื่องซึ่งปกติแล้วถ้าเป็นตัว read code ตัวค่ายอื่นเนี่ยมันจะเป็นเลขอื่นนะครับแต่ตัวนี้เนี่ย ของเขาเองนะฮะก็คือคงมี ไฟล์ unlock หรือโมเด็มอะไรของเขาเองเนาะที่มีการแฟลชลงไปนะครับแล้วก็เป็นการ gen โค้ดออกมาที่เหมือนกันนะครับแต่ใช้งานได้นะครับใช้งานได้นะครับเราไม่ต้องสนใจจุดนี้นะครับขอให้มันใส่ซิมแล้วไม่ถามโค้ดก็จบละนะครับใส่ซิมไม่ถามโค้ดก็จบละ มาลองดูครับ มาลองดูกันนะครับ เดี๋ยวนะผมยังไม่ได้เสียบทำไม ผมจะเสียบนี่ไปใหม่นะครับปึ๊บ ผมจะใส่โค้ดนะครับ อะไร 0 1 2 3 4 5 6 7 นะครับแล้วก็กด ปลดล็อกนะครับปึ๊บ เห็นไหมครับปลดเครือข่ายสำเร็จนะครับ ปลดเครือข่ายสำเร็จนะครับลองดูนะครับ ดูที่มุมตรงนี้ก่อนนะครับตอนนี้มันกำลังเป็นเครื่องหมาย นะครับเครื่องหมายวงๆนะครับ รอสักพักนะครับ นะครับหรือว่าซิมนี้ไม่ดีแป๊บนึง ผมไม่แน่ใจว่าผมหยิบซิมมาผิดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนซิมดูก่อนนะครับ พอดีมันสลับกันนะครับมีซิมหลายตัว ซิมตัวนั้นอาจจะหมดอายุแล้วก็ได้นะครับ นี่ครับปุ๊บขึ้นเลยทันทีนะครับ To move page เห็นไหมครับ To move page นะครับ สัญญาณขึ้นเลยนะครับ เนี่ยครับขึ้นให้ใส่ จัดการซิมนะครับ ตัวนี้น่าจะเสียนะครับผมทิ้งเลยแล้วกัน โอเคครับผมนี่คือขั้นตอนนะครับการใช้นะครับTH Unlock นะครับผม ก็ใครสนใจนะครับก็ ทักมาได้นะครับเราจะขายเราขายเครดิตนะครับเรื่องราคาก็ทักมานะครับผม ครับสวัสดีครับ